สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง Muse Channel นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลับบ้านอยู่ เราจะเดินกลับไปที่รั้วเหมือนคลิปที่กลับบ้านนะคะ แต่ว่า สมาชิกอยู่ไกลนู้นเลยทุกคนเดี๋ยวโชว์ให้ดูเอาอยู่แค่นี้เองไอมี่ อะไรอ่ะ ถ่ายคลิปลง YouTube โอเคทุกคน เราจะเดินไปนะเดี๋ยวโชว์วิวข้างหลังให้ โอเคทุกคนตอนนี้อยู่วิวข้างหลังแล้วนะแล้วสมาชิกอยู่นี่ Oh my god
O M G เนี่ย U R R G เนี่ย
ร้อนมากทุกคน คนอาจจะเสียงดังเลยนะ ห้องเราอยู่ไหนอะ ใคร ถ่ายวิดีโอลง YouTube ถ่ายทำไม ทำเงินไงคะคุณพี่ วันนั้นเราดูการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่เลยเหรอ โอ๊ยแต่พ่อเราไม่ถ่ายสักที ถ่ายแต่ลูก โอ๊ยก็กระเป๋าฉันหนักอะ ลากกระเป๋าฉันไหมล่ะ มันขอลองลากดิ ลากให้ฉันหน่อย ได้ สบายแล้ว บอกแล้วกระเป๋าฉันหนัก เราต้องไป ทุกคน คนที่นำอยู่คือครูประจำชั้นนะ คนที่สูงให้เข้าเมื่อกี้ ที่หันหน้าไปอ่ะ Give me
จันเจ้าจาขอบค่ะ จันเจ้ากับจาขอบ
Who is my Yeah, we can.
เบนซ์ ห้า บี มาหรือยังคะ เบนซ์ ห้า บี
แต่ยังจ้าทุกคน
ออแกง สาม บี ค่ะ ออแกง สาม บี ฟาดี้ สอง เอ ค่ะ ฟาดี้ สอง เอ ลมหนาวค่ะ ลมหนาว กระดาษ สาม บี ค่ะ กระดาษ สาม บี สปีดเกรดสี่ค่ะสปีดเกรดสี่
ทุกคน สิ่งที่มองเห็นคือสิ่งที่ ไอมองเห็นนะ
ซัน สี่ เอ ค่ะ
ทุกคนนะขอโทษที่หยุดนะเผื่อหยุด
อะลัน ทู เอฟ ค่ะ อะลัน ทู เอฟ เบฟ สี่ ดี ค่ะ เบฟสี่ดี
ไอมีหันมา
เวลา ทู ซี ค่ะ เวลา ทู ซี เบฟ สี่ ดี ค่ะ เบฟ เนเน่ สาม ดี ค่ะ เนเน่
ทุกคนคลิปนี้ก็จบแล้วนะไปเจอกันคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย
เฟรมสาม พีทกับทีมค่ะ เทียร่าเทสลาค่ะ เทียร่าเทสลา พีทกับทีมค่ะ
บิวมานั่งกับฉันแล้ว
เทียร่าเทสลาค่ะเทียร่าเทสลา
เธอเป็นอะไรเชะ คือว่าแฮชแท็กของ
พอส สอง เอ ค่ะ พอส สองเอ
โอ้ย ฉันนั่งวันนี้ไปโอเค thank you.
พอส สอง เอ ค่ะ